วันนี้ผมมารับรถที่วิสารออโต้คาร์รุ่น Toyota Innova ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาวิสารออโต้คาร์ผมมีความประทับใจในเรื่องรถมีรถสวยเยอะแยะมากมาย แล้วก็การบริการของเซลล์และพี่ตั้มที่ดูแลและเอาใจใส่ลูกค้าได้ดีมาก ก็คือได้มาเจอพี่ตั้มพี่ตั้มได้ดูแลเรื่องเอกสารทำดำเนินการให้ทุกๆเรื่อง แนะนำจนวันนี้ผมได้มารับรถกลับบ้าน ถ้ายังไงขอเชิญเพื่อนๆและลูกค้าให้เข้ามาชมรถที่วิสารออโต้คาร์หรือติดต่อผ่านดูทาง Facebook Google ได้ที่วิสารออโต้คาร์ถ้ามาที่วิสารออโต้คาร์แล้วได้เจอกับพี่ตั้มรับรองได้ว่าคุณจะได้รถกลับบ้านแบบสบายใจ ถ้ายังไงขอแนะนำให้มาวิสารออโต้คาร์แล้วก็มาติดต่อพี่ตั้มได้เลยครับวิสารออโต้คาร์สุดยอดจริงๆ ขอแนะนำ